เนื่องจากว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแล้วเทคโนโลยีมันเข้ามา มอร์แกนเองก็ก็ต้องปรับตัวนะครับดังนั้นเราเราจะต้องมาให้ความรู้ต้องให้โอกาสให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็เพื่อการปรับตัวนะครับ เพื่อจะได้ลดปัญหาแล้วก็ให้เขาได้เป็นพลเมืองส่วนหนึ่งของของสังคมที่นี่ของประเทศไทยได้และก็อยู่อย่างมีความสุขครับ
กศนก็ได้มาสำรวจพื้นที่เห็นว่ากลุ่มนี้การศึกษาไม่มี มี โรงเรียนบ้านเกาะพยามนะคะแต่การเดินทางอุปสรรคมากนะคะครูก็เลยเข้ามาเอาการส่งเสริมผู้ไม่รู้หนังสือก็คือตั้งเริ่มตั้งแต่ศูนย์ก็คือกอไก่นะคะมาสอนเด็กๆกลุ่มนี้นะคะการทำงานก็จะทำคนเดียวไม่ได้นะคะจะต้องทำร่วมกับเครือข่ายก็คือหนึ่งมูลนิธิที่ประจำอยู่ที่หมู่บ้านมอแกนนะคะแล้วก็ กลุ่มของอบต.นะคะ
ตอนแรกกศนมาให้โอกาสเด็กไทย ต่อมาเมื่อเขามีความคิด หยิบยื่นโอกาสให้ชาวมอแกน แล้วก็ขอบคุณที่เขามาให้โอกาสชาวมอแกนที่ว่า ด้อยโอกาสกว่าเรานิดนึงค่ะ เราก็จะช่วยกันทำงานตลอดไปผลักดันคิดว่าจะให้ ไปไกลที่สุดสำหรับเด็กรุ่นนี้นะคะ
ทางกศนก็มองเห็นว่าถ้าเราเตรียมความพร้อมให้กับเด็กเหล่านี้ที่ในพื้นที่นะครับคือที่จุดแห่งนี้น่าจะมีความพร้อมที่ดีกว่าที่ไม่ได้รับการเตรียมความพร้อมในระบบเลยขณะนี้เราก็มีอาสาสมัครซึ่งเป็นครูสอนซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับสอน คนไม่รู้หนังสือนะครับเอาหลักสูตรของคนไม่รู้หนังสือมา ฝึกสอนกับเด็กนะครับ
เราเห็นว่าถ้าอยู่เมืองไทยต้องพูดภาษาไทยได้ แล้วก็เขียนภาษาไทยได้ แล้วก็ผมดีใจมากถ้าคนไทยมามาช่วย แล้วก็มีผลผลจริงๆ มีหลายหลายคนที่อ่านออกได้แล้ว แล้วก็เขียนชื่อได้
คณะครูก็แบ่งกลุ่มกันนะคะรับผิดชอบด้านการศึกษาด้านอาชีพด้านพัฒนาทักษะชีวิตด้านพัฒนาสังคมและชุมชนส่วนผู้นำก็ประสานทางด้านกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้นะคะ
กศนก็จะมีเกี่ยวกับอาชีพนะคะที่นำพวกเศษวัสดุที่เหลือใช้หรือว่าที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาให้มาสอนให้กับพวกเขานะคะหรือบางครั้งบางทีอาจจะเป็นนำมาจากข้างนอกมาให้เขาเพื่อที่จะได้ทำเป็นอาชีพแล้วก็นำมาขายให้กับพวกฝรั่งนักท่องเที่ยวอะค่ะจะได้มีรายได้เสริม
อยากที่จะให้ชาวมอแกนเนี่ยนอกจากเขาเรียนรู้โลกปัจจุบันแล้วเนี่ยให้เขาได้ ได้ได้เรียนรู้แล้วก็สืบทอดความเป็นมอแกนที่แท้จริงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆกลุ่มเยาวชนเนี่ยควรที่จะได้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆของเขาอยู่ด้วยแล้วก็ให้เขาอยู่ในสังคมนี้อย่างอย่างเท่าทันแล้วก็มีความสุขครับ